ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเจ้าเรือนนะเป็นเจ้าบ้านแล้วก็มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองชาวลัคนาราศีกันย์ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินได้โคจรไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสเท่ากับว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปได้ตำแหน่งมหาจักรการเงินการทองของชาวกันจะขยับดีขึ้น นะขยับดีขึ้นแบบฟลุกแบบคาดไม่ถึงอธิบายความก็คล้ายๆกับว่าอาจจะมีลูกหนี้เก่าที่เอาเงินมาใช้เราก็ได้เราไปขอเครดิตอะไรแบงค์ไว้อะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้รับเครดิตนั้นๆเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร แต่ก็มีดาวอังคารดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนการเงินนะอาจจะได้มรดกก็ได้ไม่แน่ การที่ได้มรดกไม่ได้หมายความว่า คนที่ให้มรดกคุณเขาจะต้องเสียเสมอไปนะเขาอาจจะเซ็นไว้ให้คุณหรือว่าเขาตกลงเป็นเรื่องเป็นราวว่าเขาจะให้มรดกคุณก็ได้นี่คือชาวลัคนาราศีกันอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับดาวอังคารไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ จริงๆแล้ว ดาวอังคารไปอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีกันเปิดประตูบ้านไปเจอกับดาวอังคารพอดี ก็จะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะครับชาวลัคนาราศีกันเหนื่อยก็ช่างมันเถอะนะ เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามีเงินมีทองใช้ไม่ขาดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว นะครับแล้วคุณก็ได้ตำแหน่งดาวเสาร์และดาว ราหูตีโกนถึงลัคนานะมันเป็นการเหนื่อยแต่ว่าจะเก็บอะไรบางอย่างหรือว่าหลายๆอย่างได้เป็นชิ้นเป็นอันก็ขอให้สบายใจได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักเรื่องความสัมพันธ์ผมคงแบ่งเป็น2โซนดังนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นไม่ดีเลย มีโอกาสจะพบความขัดแย้งใครมีปากเสียงกันอยู่แล้วมีโอกาสเลิกราได้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ มีโอกาสขัดแย้งหรือพูดจากันแล้วมันไม่ลงร่องลงรอย มีการด่าทอหรือพูดจากันในทางที่ไม่ดีชาวกันจึงต้องระมัดระวังแบบนี้ใครที่มีปากเสียงกันมาแล้วก่อนหน้านี้วันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนต้องระวังให้มากๆถ้ายั้งไม่อยู่ก็มีโอกาสที่จะเลิกรากันได้นะครับ ส่วนครึ่งเดือนหลังไปแล้วชะตาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นสรุปว่าชาวลัคนาราศีกันครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีหรอกมาดีเอาครึ่งเดือนหลังแล้วก็ทั้งการงานทั้งเรื่องส่วนตัวก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างสูง ติดต่อการงานธุระปะปังใดๆก็ตามมักจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีมีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับและชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันนะครับคุณนะครับได้อิทธิพลของดาวอาทิตย์และดาวพุธนั้นโยกหน้าลัคนาของคุณชาวลัคนาราศี กันมีโอกาสจะ มีการติดต่อประสานงานต่างๆกับคนต่างชาติหรือธุรกิจต่างชาติก็เป็นไปได้ นะใครมี prospect หรือมี partner มีลูกค้าที่เป็นต่างประเทศอยู่แล้ว พฤศจิกายนคุณน่าจะตักตวงผลประโยชน์ต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี